สวัสดีค่ะน้าไพค่ะ
สวัสดีครับน้าไพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับน้าไพค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เนาะค่ะ
ครับได้ข่าวมาแว่วๆเนาะครับเนาะว่าน้าไพนี่งวดที่ผ่านมาเบิ่งหันนี่งวดวันที่1มิถุนายน2567เนาะครับเนาะ น้าไพเพิ่น ได้เต็มๆเพิ่นว่าครับ
3โตเนาะค่ะ
ครับ ฝันกับฝันเป็นตาย้านพร้อมว่าซั่น จะเป็นแนวใดไปฟังจากปากน้าไพว่า เพิ่นฝันแนวใดและแนวทางที่เพิ่นได้มางวดเบิ่งหันจังๆเนาะสาวหนิง เป็นตัวใด
ค่ะ
ค่ะ ก็สิเริ่มเว้าให้ฟังเนาะความฝันก็คือ กลางคืนน่ะนอนอยู่กับแฟนเพิ่นก็มาพักเพิ่นพักรถเพิ่นมาพักรถพ่วงก็คือเพิ่นสิมานอนคืนแรกแต่บ่ได้บอกแม่ก็คือบ่ได้บอกกล่าวเพิ่นแม่นั่นเสียไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แม่นั่นเพิ่นก็มาเอิ้น ครั้งแรกน่ะเพิ่นก็เอิ้นชื่อเพิ่นก็เอิ้นสองครั้งว่าไผไผผู้ใดมานอนนำน่ะก็คือก็เลยได้ยินก็คิดตอนแรกว่าเป็นหูแว่ว ก็เลยนอนต่อ นอนต่อแล้วก็เลยสักพักหนึ่งมันก็เอิ้นอีกเอิ้นอีกแล้วก็เลยสงสัยก็เลยเปิดประตูออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งก็บ่มีหยังก็เลยกลับไปนอนปกติคือเก่าก็คือบ่มีหยังเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่พอนอนหลับลงไปอีกคืนนี้เป็นครั้งที่สอง แต่บัดนี้มันบ่แม่นคือครั้งแรกคือมันติงบ่ได้คือคนเฮาน่ะมันติงบ่ได้ปกติมันสิติงได้ทุกอย่างกระดุกกระดิกได้
โอ้ ค่ะ
แต่ว่านี่มันกระดุกกระดิกบ่ได้แต่ว่าได้ยินเสียงแม่นั่นเว้าตลอด ว่าอัน คนที่มานอนนำนี่คือไผอีหล่าคือบ่บอกแม่แน่เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยบอกว่าอ๋อคนใหม่กำลังคบกันอยู่บ่ได้บอกเพิ่นเพิ่งมาพักรถมื้อแรก
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอีหล่าเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่บ่มันก็เดือดร้อนอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เชิงว่ามันก็ขาดมือมันก็มีเรื่อยๆ เพิ่นก็เลยว่าเออแม่บ่ได้ให้หยังก่อนสิไปนี่จาก เพิ่นก็เลย ยื่นให้ก็คือที่เพิ่นยื่นมาให้น่ะมันเป็นถุงเงินถุงเหรียญเหรียญล้วนๆแต่ว่ามันสิมีกระดาษเขียนไว้กระดาษขาวเป็นปากกาสีน้ำเงิน
ค่ะ
อันก็เลยมาเบิ่งมาพลิกเบิ่ง มันเป็นตัวเลข
ค่ะ
บัดนี้ก็บ่ได้เอะใจก็คิดว่าเป็นอิหยังก็เลยถามแม่ว่ามันคืออิหยังนี่แม่เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นจำนวนเงินที่ให้ เลขน่ะมันก็เลยเป็น953ก็เลยว่าเอ้าแม่มันมีแค่953บาทบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
มันคือบ่ถึงพันเพิ่นก็เลยว่าเออเอาไว้ส่ำนี่ล่ะเดี๋ยวแม่สิให้เรื่อยๆดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ก็ฝันส่ำนั้นบัดนี้ก็เลยถามแม่ว่า อัน แล้วเป็นหยังคือบ่ให้มันเต็มมันเหลืออีกบ่กี่บาท เอออีหล่าก็เก็บไว้เด้อถ้าวันข้างหน้าอีหล่าเดือดร้อนมันก็สิอยู่นำอีหล่าไปตลอดแล้วมันก็สิกลับมาเรื่อยๆ
โอ
เพราะว่าเงินบ่นี้มันสิใช้บ่เบิดเพิ่นว่าจั่งซี้ถึงบ่เต็มพันก็ช่างเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ก็เฮ็ด
้ ค่ะ
เป็นคนดีก็คือคิดดีแล้วก็แบบว่ามันก็สิอยู่นำอีหล่าไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืม
บ่ต้องให้มันเต็มจำนวนดอกเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ตอนนั้นก็ยังติงบ่ได้ตอนช่วงที่ว่าคุยกับเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าแฟนนอนอยู่ข้างๆนี่เพิ่นก็บ่ได้ช่วยอิหยังเพราะว่าเพิ่นก็นอนอยู่กับเพิ่นต่างคนต่างนอน
ค่ะ อืม
สักพักหนึ่งประมาณเกือบ5 นาทีค่อยตื่น
โอ้
ขึ้นมาบัดนี้ก็คิดว่าเป็นความฝัน ก็คือ
อืม
ฝันแค่นั้นก็คือสะดุ้งตื่นเลย
โอ้
ค่ะ
ฝันนี่ฝัน คืนใดน้อที่ฝันนั่นคืนสิสิ้นเดือนบ่หรือจั่งใดคะ
คืนสิสิ้นเดือนแต่เพิ่นถามว่าผู้ใดมานอนนำอีหล่าน่ะ
อืม
แต่มื้อมานอนนำนั้นบ่แม่นคืนสิ้นเดือนแต่มื้อมานอนนำนั้นเพิ่นสิเป็นวันเสาร์ของวันที่เท่าใดดอกวันเสาร์ที่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเพิ่นมาพักรถ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่มื้อฝันคืนสุดท้ายน่ะเป็นวันที่31
อ
อืมื
ม
เพิ่นก็มาย้ำอีกเพิ่นว่าเป็นผู้ใดนอนนำอีหล่านั่น
อืมครับ
อืม
แต่ก็เลยบอกรายละเอียดเพิ่น
ครับ
ค่ะ
แบบ
แสดงว่า เพิ่นมาถาม ย้อนหลังเนาะเพิ่นมาถามเพิ่นน่าสิ
ค่ะเพิ่น
มาแล้วก็เพิ่นก็มาถามเนาะครับเนาะ
ถามสองครั้ง
อืม
มื้อเพิ่นมานอนครั้งแรกน่ะเพิ่นก็เอิ้นซื่อๆเพิ่นก็ถามแต่เพิ่นบ่ได้ให้เลขมื้อที่ว่าแฟนมาพักรถมื้อแรก
ครับ ครับ
ค่ะ
มันสิสลับซับซ้อนคือมื้อแรกน่ะเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่น
ค่ะ
ได้ให้เงินก้อนนี้แต่มื้อ
อืม
อืม
สุดท้ายน่ะคือฝันวันที่31น่ะเพิ่นให้เงินจำนวนก้อนนี้มา
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยเพิ่นว่าให้เก็บไว้แล้วมันสิอยู่นำอีหล่าไปตลอดเพิ่นว่าถ้าเกิดเดือดร้อนมันก็สิมาเป็นช่วง
อ
โอ
ๆมันสิอื
้
ม
ยู่กับอีหล่าแบบนี้ล่ะแต่ว่ามันก็สิถึงบ่เต็มจำนวนพันมันก็สิอยู่ส่ำมันก็บ่ได้ว่าขาดมือดอกเพิ่นว่า
โอ้นี่คือปริศนา
ก็คือบ่รู้บ่เข้าใจว่าเพิ่นเว้าหมายถึงอิหยังที่แม่เพิ่นบอกอะ
ครับ
อืมขนคิงลุกเลยค่ะ
แต่ว่า จำนวนเงินที่เพิ่นให้มานี่ ก็ได้ไป เสี่ยงโชคไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ พอได้ใช้แม่นบ่ครับ
ก็พอได้ใช้ค่ะ
เนาะพอได้ใช้อยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเพิ่นบอกว่ามันจะมาเรื่อยๆ
อืม
มันสิมาเรื่อยๆ
เพิ่นว่า
จำนวนเงินนี่มันสิมา
เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า
คือตัวจำนวนเงินที่เพิ่นให้มาแล้วนี่มันจะมาเรื่อยๆเพิ่นว่านี่คือปริศนาครับท่านผู้ชม
แม่น ค่ะ
900เท่าไรก็คะน้าไพ
953บาท
953 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะมันสิมาเรื่อยๆเพิ่นว่าบ่ขาดมือเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะสำคัญค่ะ
953 ครับ ครับ
จำนวนเงิน953บาทแนวทาง ที่น้าไพสิให้ตัวใด ให้ตัวนี้เลยบ่หรือจั่งใด
ก็ลองเบิ่งตัวนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ว่ามันสิมา
ครับ ตัวนี้
อ
เรื่อยๆมัน
ครับ
ืม
สิมาแบบบ่ขาดมือมันบางทีมันอาจสิสลับตัวก็ได้หรือว่าเพิ่นสิภายในสามตัวนี้
อืม ค่ะ
ครับ
หรือว่ามันสิตัวใดตัวหนึ่งมันสิหมุนกันอยู่นี่
ค่ะ
ก็บ่อันนี้มันก็เป็นแค่ความฝันเนาะที่เพิ่นบอก
ครับ
ค่ะ
ไว้
ครับ และอีกประเด็นหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นหยังเทื่อท่านผู้ชมมันถามเนาะครับเป็นหยัง จังมาเว้าย้อนหลังเนาะครับเนาะเพราะว่า ผีไพ่นี่หรือว่าเอื้อยไพ่ของเฮานี่ เพิ่น บ่ค่อย อันนี้เนาะครับเนาะเพิ่นบ่ค่อยฝันหลับบ่ค่อยฝันเลยเพิ่นเนาะครับน้อยที่จะฝันแต่ว่าเพิ่นก็
ถ้าฝันนี่คือแม่น
แม่นถ้าฝันนี่คือจังงวดนี่ครับผมมากจังๆครับ
ค่ะ
แต่ว่า มื้อนี้ก็มีโอกาสครับผมมีโอกาสได้มาตามไปฝากท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะครับเนาะก็ให้เพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นฝันแนวใดก็มาสื่อสารให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเพราะว่า กับครึ่งฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะเพราะว่าในความฝันนี่ก็ได้ลุกมาเปิดประตูเบิ่งแม่นในความจริงแม่นบ่ครับ
เปิดประตูค่ะ
ได้ลุกมาเปิดประตูเบิ่งบ่เห็นผู้ใด
บ่ก็กลับเข้าไปนอนปกติ
อืม ครับ
อืมแล้วคืนใหม่มาก็ฝันอีก
คืนใหม่มาก็ฝันซ้อนคืน31ตอนนี้คือแฟนเพิ่นไปเดินรถแล้ววิ่ง
อืม
ครับ
รถแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่นี่เพิ่นคือให้ถุงเงินตัวนี้
อ
แต่คืนืแรกเพื่อนเขาว่ามาถาม
ม
มาถามซื่อๆ
ว่าผู้ใดอยู่นำผู้มา
อืม
มาถามซื่อๆว่าผู้ใดมาอยู่นำ
แม่นบ่ได้บอกเพิ่นตรงหั้น
ครับ เพิ่นก็อาจจะเป็นห่วงเนาะครับเนาะอาจจะเป็นห่วงลูกห่วงหลานเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งเสียชีวิตไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเพิ่นอาจจะเป็นห่วงก็มาถามข่าวถามคราว
แนวทางน้าไพให้มาคือตัวใดคะน้องไพย้ำให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ก็ถ้าแม่นงวดนี้บ่คะ
ค่ะ ถ้าอยากลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเอาถ้าว่ามันสิมาเรื่อยๆคือตามความฝันนี่ก็สิขอเป็นตัวนี้เนาะเอาไปหมุนเอาไปหมุนเอา
เป็นตัวนี้ ไปหมุนเอา
หมุนเอา
เนาะ
เนาะค่ะ
เนาะครับเนาะ
ถ้าว่ามีใหม่มีจั่งใดคือว่าถ้าเพิ่นมาอีกก็คือสิได้บอกอีกเทื่อหนึ่ง
ตัดกับหมุนเอาเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็สิได้
เดี๋ยวมาตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
บอก แม่นค่ะ
ค่ะ ถ้าเพิ่นมาเข้าฝันอีกมาให้โชคอีก แอดก็สิมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะก็สิ
ครับ
จ้ะ
บ่พลาดค่ะ เพราะว่าน้าไพนี่เป็นผู้ที่โดนๆฝันเพิ่นว่าถ้าฝันนี่คือฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับแต่ก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ
ฝันนี่คือฝันอีหลีเพิ่นว่า
ก็อย่าลืมชุดนี้ล่ะครับเพราะว่าในปริศนาเพิ่นบอกว่าเงินถุงนี้
สิใช้ได้ไปตลอด
สิใช้ตลอดเพิ่นว่าครับ
ค่ะ
นี่คือปริศนาของเพิ่นบ่แน่สามตัวนี้อาจจะหมุนอยู่นี่ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจสิมาอีกก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะน้าไพมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีค่ะฝันส่ำนี้ค่ะก็
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้าไพหลายๆค่ะ ที่น้าไพบ่แพงแนวทางเนาะค่ะบ่แพงตัวเลขความฝัน มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าไพสุขูสุคนค่ะ ผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้าไพหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้าไพค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะน้าไพนี่เพิ่นฝันเห็นผีแม่เพิ่นเนาะค่ะสิเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่ามาเอิ้นอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าค่ะ เป็นห่วงเป็นใยลูกเพิ่นว่าค่ะว่าลูกนี่บ่มีหยังว่าซั่นทุกข์ยากยากจนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยนำมาเนาะค่ะ มาถามไถ่สารสุขทุกข์ดิบของลูกสาวเพิ่นพร้อมทั้งหิ้วใบเลขมาให้พร้อมค่ะ เงินเนาะค่ะ เป็นเงินเหรียญอยู่ในหันแล้วก็พร้อมจำนวนเงินที่เขียนใส่กระดาษเนาะค่ะ มาให้กับลูกสาว ว่าให้ลูกสาวนี่ ใส่อยู่ในนี่ละว่าซั่นยามบ่มียามทุกข์ยากกะจำนวนเงินตัวนี้ละสิซอยลูกสาวว่าซั่นบอกลูกสาว และลูกสาวเพิ่นก็เลยว่าเงินซ้ำนี่บ่เพิ่นว่าสิซอยเพิ่นได้เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะจำนวนเงินที่ผีแม่เขียนให้เนาะค่ะ ในใบกระดาษก็คือ953เนาะค่ะ953เป็นจำนวนเงินที่ผีแม่เขียนให้เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าจำนวนเงินตัวนี้ละกินบ่เบิดเพิ่นว่ายามลำบากยากจนมากกะสิใส่จ่ายในนี่ละเพิ่นว่ากินบ่เบิดดอกเพิ่นว่าค่ะเพิ่นบอกลูกเพิ่นแนวนี้เนาะค่ะน้าไพนี่เพิ่นก็เลยให้แนวทางมากก็คือ953 953ตัดเลนค่ะ95 53 93เนาะค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกลับค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอยู่ในนี่ละสิกินได้ตลอดเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้าไพค่ะในงวดวันที่16มิถุนายน2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าไพเบิร์ดสุขูสุคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ถูกใจท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเพื่อสิเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ